คนอังกฤษตัวจริงต้องใช้คำว่า pop ค่ะคำว่า pop นะคะ คนอังกฤษชอบใช้เป็นคำกริยาแล้วมีความหมายมากๆ ในคลิปนี้ขิมรวมมาให้ 7 ความหมายด้วยกัน ไปดูกันค่ะ Number one, pop on แปลว่าใส่อะไรบางอย่างอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเสื้อผ้า ตัวอย่างเช่น It's so cold, I'm gonna pop on my jacket. Number two, pop the kettle on แปลว่าต้มน้ำ ตัวอย่างเช่น Would you like some green tea? I'm gonna pop the kettle on. Number three, pop out. Pop out แปลว่าออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง ตัวอย่างเช่น I'm gonna pop out for a walk. Be right back. Number four, pop to แปลว่าไปสถานที่ใดที่หนึ่ง มักใช้คำว่า pop to ตามด้วยสถานที่นะคะ ตัวอย่างเช่น I'm gonna pop to 7-Eleven. Do you need anything? Number five, pop in แปลว่าแวะเข้าไป ตัวอย่างเช่น สมมติวันนี้เราไม่ได้มีงาน เราไม่ต้องเข้าออฟฟิศแต่เราแวะเข้ามานะคะ Oh, just wanted to pop in and say hi. Number six, pop up โผล่ขึ้นมาหรือว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมา ตัวอย่างเช่น Oh, something just pop up. I need to go. Number seven, pop off แปลว่าสนุกมากๆ มันมากๆ ตัวอย่างเช่น This party is popping off. I love it. ถ้าเข้าใจแล้วลองเติมประโยคนี้ดูนะคะ I'm gonna pop the toilet. Be right back. คอมเมนต์มานะคะ